คุณผู้ชมเราจะมาทัวร์เรือรบในในแมป Minecraft นะครับ ที่ผมยังสร้างไม่เสร็จ แต่สร้างเสร็จแค่ปืน เราจะพามาดู เรือรบที่ดีที่สุดเท่าที่ผมเคยสร้างมา ใหญ่กว่ามิสซูรี่ที่เคยสร้างเละมาก รอบนั้นแบบ
รออยู่
สร้างพังอ่ะ ฉันเกลียดแบบเนี้ย
เอฟ เอฟ แชมป์โลกอ่ะอ๋อเหรอ แชมป์โลกอะไรวะ
ตอนนั้นเกือบลบแล้ว
มีแข่งกับไอ เอฟ เอฟ Worldwide อยู่ตอนเนี้ย
โอ
พับจีมีตั้งนานแล้ว
้
พวกมึงมันคุยอะไรเล่าเฮ้ย ฮะใส่เดี๋ยวกูไม่เล่า
วาย ฟ้าดูอะไรของฟ้าเนี่ย พี่ไม่ได้เป็นคนบ้านะ
ความมหัศจรรย์ของภาพลวงตาตัวนี้นะครับ จะเกิดขึ้นเฉพาะตอนที่เรากระพริบตารัวๆครับ
ลดเสียงที
เฮ้ยเป็นไปได้ยังไงครับทุกคน แค่เรากระพริบตารัวๆนะลายก็จะขึ้นฟรุ้งฟริ้ง
เออ ผมกำลังจะฆ่าตัวตายโอ้สมาแล้ว
เขาไม่สงสัยว่า
นี่ คือเรือรบของผมนะครับ ขนาดใหญ่ซึ่งตัวเรือไม่ใหญ่ไปด้วยเป็นเรือที่คิดขึ้นมาเองแล้วผมตั้งชื่อมันว่าซากุระหรืออาชากะ ช่วย คุณผู้ชมช่วยตัดสินและคอมเมนต์ด้วยนะครับว่ามันควรชื่อว่าซากุระหรืออาชากะตอบเมนต์ด้วยนะ เขียนให้ดูด้วย นะ มาเราจะพาไปทัวร์ในกระบอกปืน ต้องกินน้ำยาไนวินชั่นก่อนเข้าไปนะ ฮะ
ผ้าห่มที่ห่ม
อ๋อ
มันไม่เก็บ
หนูนอนครับ
เอาไปเก็บ
โอเคครับ
แล้วไม่รู้จะเก็บทำไมต้องมานอนตรงนี้ อันนี้ของใครอ่ะ
ไม่รู้อะ
พ่อให้ไปส่งเหรอ
เอา ไอเซน
เก็บให้เรียบร้อย
ไอสกาย